มาแคมปัสบ้างนะครับ มีไปซื้อมาจาก โลตัสน่าจะเป็นซองเล็ก 5 บาทได้การ์ดใบเดียว แล้วก็มีแบบ 10 บาทได้ 2 ใบนะฮะ อันนี้ก็ น่าจะ เลือกมาแล้วว่าน่าจะยังไม่ซ้ำ มันคัดได้นะ มันมองตรงนี้มันใสฮะ มองเห็น อันนี้ดีๆก็ดูชื่อตรงนี้ก็ได้เนี่ยคุโรอิอะไรมาสโตะอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอาจจะอ่านผิดนะ ไม่เป็นไร มาแกะเลย นี่ถ้าลองแกะแพ็คด้วย ฝา นี่ริโกะอามาไนอ่านผิดไหม อ่านผิดจริงๆหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่ใบหลังนี่ใบหน้า นี่เอ้าดันเป็นสองคนนี้ติดกัน อันนี้ดันเป็นไอตัวคนนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นอามาไนเนี่ยเอาสวยละ ดันทะลึ่งได้อย่าบอกว่าข้างหลังเป็นแม่บ้านนะ บันเทิง ไม่เป็นไร แกะนี่ก่อน เห็นเนี่ย อามาไน โรอิอามาไน นี่อะไรวะ นั่นไงโหกลับด้านกันโหเวน ซ้ำเลยซื้อห่อเดียวพอแต่มันไม่รู้นะเพราะว่าไอ้ด้านหลังเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันไม่เห็นนะมาแกะ แบบ ยกโหลดีกว่า เป็นแพ็คนะตอนนี้ลงโลตัสเยอะ มีทุก เยอะอ่ะ มันของใหม่ อันนี้ก็คัดได้แค่เฉพาะใบที่ใบบนสุดบางทีมันหันหลังเลยนะ มันหันหลังก็จะไม่ได้ เนี่ยนี้จะได้ใบเนี้ย น่าจะไม่ไอ้ฟูจิคุโระ หัวฟู ก็เลยเอามา แต่คราวนี้ที่เหลือไม่รู้แล้วเนี่ยถ้าแปะเข้าแปะหันหลังนี่ก็จบนะฮะ มาดูกันดีกว่า อันนี้น่าจะแกะง่ายหรือเปล่า แกะยาก มันเหนียวอ่ะ ฉีกเลยดีกว่า ง่ายกว่า นี่ไง เมกุมิฟูจิคุโระ เดี๋ยวค่อยไปจัดการอีกทีแล้วกัน มา ต้องฉีกเลยนะเพราะถ้ามันแปะหันอย่างนี้มันเดี๋ยวกาวมัน ดึงการ์ดงอหมด อันนี้ซ้ำนะโกโจซาโตรุเบอร์2 อย่างนี้เราก็ดึงได้ ง่าย ปึ๊บ โอ้ซาโตรุเบอร์12ไอ้กับโกโจหมดเลยนี่ มีกันหมดแล้วมั้ง เกือบทุกแอคละโกโจ โทจิ ฟูชิกุโระ มีอย่าง ฉีกขาซอง แม่บ้านซ้ำอีกแล้ว คุโรอิ มิสโตะคุโรอิ โกโจแล้ว จะซ้ำกันเยอะไปไหน ไอ้นี่มันก็ไอ้โกโจแล้ว โกโจเพียบ มีโกโจกับเกโท ไม่แน่ใจว่ามีหรือยัง ไล่ไป โอ้แม่บ้านอันนี้มีแล้ว คุโรอิมาซัตมิสโตะ โคตรเยอะ ไอ้แพนด้า โอ้ซ้ำ น่าจะต้องเว้นล็อตอันนี้มันล็อตผลิต01 04ต้นเดือนเมษาเลย เนี่ยมันจะซ้ำๆกันเยอะ ให้ซื้อแบบ5 บาทยกโหลก็จะซ้ำกันเองเนี่ยบานเลย โอเคโท ได้ไม่กี่แบบไอ้ฟูจิคุโระอันเดียวเอง <coughs> ไอ้ฮี เคนโตะนานามิ เอาของรวบตึงแกะ2แพ็คเลยดีกว่า จะได้จบๆไป อันนี้ก็เลือกมาแต่ว่ามันน่าจะเป็นไอ้โทจิ ซ้ำ อันนี้ก็0104แต่จริงๆซื้อ เดือนละ ไอ้ล็อตแบบกระจายน่าจะดีกว่าอ๋อการ์ดงอเนี่ย นี่เลือกมาน่าจะเป็นไอ้โทจิอันเนี้ยเหมือนกัน นั่นไง ซ้ำ เฮ้ยอันนี้ไม่มีเซอิน มากิเซอินได้อันใหม่ก็โอเค นี่น่าจะมีแล้วโชโกเอริ เรียวเมนสุคุนะน่าจะมีแล้ว อิตาโดริ เอ้าฟูจิคุโระ โอ้ มาเพียบเลย แพนด้ามุมนี้น่าจะมีแล้วแพนด้า40แพนด้าเอียง โอ้โหดูซ้ำ แพนด้า แพนด้ามาซ้ำ มาเป็นฝูงเอาแพนด้ามาอีกแล้ว จะซ้ำไปไหน นี่นะครับซื้อแพ็ค ซ้ำอย่างเงี้ยซื้อซองใหญ่อะได้เลือก10 บาท มาฮิโตะถ้ายังไม่มีนะ เกโกกับมาฮิโตะ นี่น่าจะยังแม่บ้านอีกแล้วซ้ำ ฮิซาโตะ นะ หมดแล้วเหลือ2ใบ สุดท้ายเนี่ยแปะหันหลังเนี่ยเลือกไม่ได้ แต่ถ้าซอง10 บาทมันหันหน้ามันเลือกได้ โกโจซ้ำ โกโจมีเป็น10แบบ ฟูจิคุโระโอ้โหเอาโอเคตามนั้น เอาไปเอียงเอียง ได้เพียบ ตามนี้ครับ